จากกรณีดราม่าทองร้านแม่ตั๊กค่ะที่ตอนนี้สังคมให้ความสนใจค่ะหลังมีผู้เสียหายรวมตัวกันออกมาร้องเรียนเกี่ยวกับทองที่ซื้อผ่านไลฟ์สดของแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์แต่เมื่อนำไปขายร้านทองอื่นๆค่ะซึ่งปรากฏว่าไม่มีร้านไหนค่ะรับซื้อเพราะว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองค่ะหรือว่ามีมันก็คือน้อยมากๆแล้วก็ไม่มียี่ห้อด้วยจนกลายเป็นกระแสดราม่าลูกค้าเนี่ยต่างแห่นำไปขายคืนที่ร้านแม่ตั๊กจนแน่นแทบทุกวันก่อนที่จะมีข่าวลือจากเพจดังค่ะกระซิบมาว่าแม่ตั๊กค่ะเครียดหนักค่ะหลังจากเกิดเรื่องราวจนตอนนี้ป่วยหนักเข้าห้อง ไอ ซี ยู หลังจากพยายามคิดสั้นที่โรงพยาบาลตามที่ปรากฏเป็นข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะล่าสุดค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านคุณอั๋น ภูวนาทพิธีกรชื่อดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของแม่ตั๊กกรกนกโดยคุณอั๋น ภูวนาทได้มีการแชร์ภาพข่าวของแม่ตั๊กพร้อมได้มีการระบุข้อความค่ะว่าจบง่ายๆแค่ขายรถแล้วชดใช้ไม่รีบตายไม่ย้ายของหนีนะคะบทเรียนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรที่มันเกินจริงมักจะไม่จริงอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆมันมักจะแปลกและคนที่รวยไม่มีเหตุผลก็มักจะไม่มีเหตุผลจริงๆนั่นแหละแยกย้ายไปทำงานกันเถอะเงินดิจิทัลก็ไม่เข้าเกณฑ์จะได้ยังมานั่งอ่านแต่เรื่องดราม่าทั้งวันใช่จ้ะฉันพูดถึงตัวฉันเองซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ทางด้านคุณอั๋น ภูวนาทได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวค่ะก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวที่คุณอั๋น ภูวนาทได้มีการโพสต์ถึงทางด้านแม่ตั๊กกรกนกค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์